โอเคครับ ก็มาดูการเติมเกม ROV โดยแอปพลิเคชัน ของ Mobile Banking ของค่ายธนาคารกรุงเทพกันบ้างนะครับ วิธีการก็เริ่มต้นที่การเข้าไปที่เว็บ termgame.com นะครับหลังจากนั้นเราเลือกเกม ROV ของเราขึ้นมานะครับ ล็อกอินเข้าสู่ระบบก่อนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ล็อกอินนะครับ หลังจากที่ล็อกอินเข้าสู่ระบบเสร็จแล้วนะฮะ ก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยแนะนำการเติมด้วย K Plus ไปแล้วนะครับ เราจะมาดูการเติมด้วย Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพกันนะครับ ผมจะมาลองเติมที่ 20 บาทกันก่อนนะครับ แต่หลักสำคัญนะครับ อย่าลืมนะครับว่าเราเองจะต้องมีธนาคาร เราจะต้องมีบัญชีธนาคารกรุงเทพด้วยนะครับ แล้วก็เปิดใช้ Mobile Banking กับสมาร์ทโฟนของเราเองด้วยนะครับผมเนาะ หลังจากนั้นกดทำการชำระนะครับ ตัวแอปเองจะพาเราเข้าไปที่ Mobile Banking โดยอัตโนมัตินะครับ เราก็ทำการล็อกอินเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการ ต่อไปนะครับโอเคเราก็จะตรวจสอบการเรียกเก็บนะครับ คือถ้ามือถือของเรามี Mobile Banking แล้วเราเปิดใช้งานอยู่แล้วเป็นประจำเป็นปัจจุบันนะฮะเราใช้งาน Mobile Banking ของเราของธนาคารกรุงเทพอยู่แล้วเนี่ย นะครับมีการผูกเบอร์โทรตรงนี้ นะครับเครื่องนี้เป็นตัวทำธุรกรรมประจำนะครับกับแอปพลิเคชันนี้นะฮะตัวเว็บไซต์ termgame เองก็จะเด้งมาถามหาตัวที่ แอปพลิเคชันของเราโดยตรง แต่ถ้าเราไม่มีแอปพลิเคชันนะฮะมันจะขึ้น pop-up ให้เราติดตั้งโปรแกรมก่อนนะครับนี่เราก็กดยืนยันครับ เสร็จสิ้นรายการนะครับ ก็ทำการชำระเงินไปเรียบร้อย เราเติมเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ตัวเกมกันนะครับ ว่ายอดเงินจะเข้ามาหรือไม่เนาะ
สำหรับคูปองเข้ามาแล้วนะครับ ก็ขอแถมอีกสักนิดนึงครับสำหรับการ ซื้อ skin ของ Yena นะครับ วิธีการก็คืออันดับแรกเนี่ยเราก็ต้องกดรับส่วนลดก่อน แล้วก็ซื้อสินค้าลดราคานะครับ เพื่อที่จะเปิดโอกาสการซื้อ skin ในราคาส่วนลด 99 ได้ นั่นเท่ากับว่าตัวอย่างนี้ก็คือ Yena ในราคา 138 คูปอง เราก็จะมีสิทธิ์ซื้อ skin ของ Yena ในราคา 99 คูปองนั่นเองนะฮะ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะได้ skin ในราคาส่วนลดที่ถูกมากๆลงไปนะครับ โอเคครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ไว้พบกันใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ